สวัสดีค่ะคุณกฤษดาคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมกฤษดาครับ
สวัสดีค่ะค่ะ เมื่อสักครู่นี้เกริ่นไปนะคะว่าเราเอ่อจะมาให้ต้องเรียนถามคุณกฤษดาเกี่ยวกับเรื่องที่เราได้ได้นำเสนอไปในตอนเอเปกใช่ไหมคะคุณกฤษดาคะ
ครับ
ค่ะมันเกี่ยวข้องยังไงกับเศรษฐกิจหรือว่าทิศทางของประเทศไทยของเราต่อไปค่ะคุณกฤษดาคะเชิญค่ะ
ใช่ครับครับ โอ้เกี่ยวมากที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ
คือเราเองก็เป็นเจ้าภาพในปีที่แล้ว แล้วก็
ค่ะ
ทางประเทศไทยตอนนี้ก็ยังเป็นประธานผู้จัดการประชุม ของเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญที่สุดอันหนึ่งนะฮะแต่เป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจของคณะกรรมการเศรษฐกิจนะครับของเอเปก
อ่า ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรื่องการแข่งขันนะครับการแข่งขันเนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการแข่งขันทางการค้าอย่างเดียวมันเป็นการแข่งขันทุกๆเรื่อง
ค่ะ อืม
นะครับ
อ๋อค่ะ
ที่ที่เอเปกเขากำลังทำอยู่โดยเขามองว่าการแข่งขันเนี่ยจะทำให้โลกนะฮะต้องพูดถึงถึงเอเปกและก็โลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะใช่ค่ะ
สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคสามเรื่องด้วยกันที่ขณะนี้เรากำลังเผชิญอยู่นะครับเรื่องที่หนึ่งก็คงทราบกันดีคือเรื่องโควิด
อืมค่ะ
สิบเก้า
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่หายดีนะครับเรื่องที่สองคือเศรษฐกิจตกต่ำอย่างมากยังไม่เคยเจอมาก่อนเรียกว่าเป็น stagflation นะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ตอนนี้ทั่วโลกโลกาวิบัติไม่ใช่โลกาภิวัตน์
ค่ะ ใช่ <chuckles> ค่ะ
นะครับ สองสองตัวเนี่ยและเรื่องที่สามที่แทรกกันเข้ามาก็คือกลายเป็นเรื่องของ
อืม
geopolitics นะฮะเรื่องสงครามนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
ซึ่งทำท่าจะยืดเยื้อแล้วก็ไม่จบแล้วก็มีปัญหากับทุกๆประเทศขณะนี้
อืม อืม ค่ะค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเฟ้อหรือเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยสามตัวเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เอเปกซึ่งทุกๆประเทศในเอเปกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นตัวการทั้งนั้นเลย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นโควิด
ค่ะ <chuckles>
สิบเก้า ที่ที่อาจจะจีนหรืออาจจะที่ไหนก็ไม่ทราบนะครับ
ค่ะ อ่า
มานะฮะเรื่องยูเครนก็รัสเซียก็เป็นเป็นสมาชิก
ค่ะ ก็อยู่ตรงนี้เลยใช่ค่ะ
ของเอเปก ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเป็นผู้ที่เรียกว่ารับกรรมมากกว่านะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปไปรู้อิโนอิเนกับเรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องนี้อย่างไรก็มาถึงเราตอนนี้
ค่ะ
เรื่องเอเปกเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะผลักดัน agenda นะฮะ
ค่ะ
ให้ ประเทศเล็กๆอย่างเราเนี่ยรวมทั้งเอเปกทั้งหมดเนี่ยออกจากวิบัติตรงนี้ให้ได้นะครับ
อืมอืมอืม
คนก็จะพยายามพูดถึงหลายๆเรื่องเช่นควรจะมีการเอา tourist เข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ
อ่าค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เครื่องเครื่องยนต์เราดับหมดแล้ว นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องยนต์ที่ดับก็คือสิ่งส่งออกนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็แย่ละนะครับสายพานห่วงโซ่อุปทานห่วงโซ่อุปสงค์พังหมดแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
อันที่อันที่สองก็คือการ บริโภค นะครับ
ค่ะ
การบริโภคก็จบแล้วนะครับ domestic
อื ม
ไม่มีแล้วนะครับ
ค่ะ
tourist ก็ไม่มานะครับอันที่อันอันที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของการลงทุนก็เจ๊งกันไปหมดแล้วตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ อ่า
เรื่องสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ก็คือเรื่องการแข่งขันเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องความยั่งยืน
ค่ะ ค่ะ
นะครับสามตัวเนี่ยการแข่งขันเทคโนโลยีและการยั่งยืนเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยพูดกันมาตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองด้วยซ้ำ
ค่ะ อื ม อืมค่ะ
นะครับเอ่อเป็นเป็นเป็นสำหรับท่านที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่อาจจะกำลังฟังอยู่เนี่ยมันก็คือ
ค่ะ
growth model ของของเอ่อ
อืม
ของ Y นะฮะของของ
ค่ะ
นักเศรษฐศาสตร์ท่านหนึ่งชื่อว่า
ค่ะ
โซโลนะครับ โรเบิร์ตโซโลเนี่ยเป็นนักเศรษฐศาสตร์ปรมาจารย์นะครับท่านเสียไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ท่านทำนายเรื่องเรื่องต้มยำกุ้งนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เมื่อนานมาแล้วหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดแต่ท่านทำนายไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าประเทศในในใน
ค่ะ ค่ะ
Southeast Asia เนี่ยจะประสบปัญหาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
โรเบิร์ตโซโลเนี่ยได้เขียนสมการโซโลโมเดลอันนี้เอาไว้แล้วที่ผมเขียนว่า
ค่ะ
เป็นเศรษฐกิจ Y ซึ่งอาจจะแปลได้สามในนัยยะนะฮะก็คือหนึ่งเศรษฐกิจของ
ใช่ค่ะ ค่ะ
Gen Y
อ๋อ
ซึ่ง Gen Y ตอนนี้เป็นเป็น Gen กับ Gen X นิดหน่อยเป็น Gen X ตอนนี้มาเป็นผู้นำองค์กรหมดละ
ค่ะ
Gen Y ตอนนี้เป็นตัวจักรใหญ่ที่จะต้อง
ใช่ กำลังจะขึ้นมา อืม
ใช่กำลังจะขึ้นมา
ค่ะ
และ
ค่ะ
Gen Y ตรงนี้ก็คือจะต้องทำเศรษฐกิจตรงนี้ที่ผมพูดไว้เมื่อกี้เนี่ย
ค่ะใช่
ออกมาให้ได้นะครับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็คือว่าทุกๆอย่างเนี่ยความหมายของของของเศรษฐกิจ Y เนี่ยคือทุกๆอย่างมันมารวมที่ singularity ละคือมันเป็นหลุมดำใหญ่เป็น singularity ใหญ่
อืม ค่ะ ค่ะ
และและและจะทำให้เกิดความวิบัตินะครับคือตัวตัวหางยาว
อื มอืม
ตัวหางยาวเราไม่รู้มันจะลงไปเท่าไหร่นะฮะตัว
ค่ะค่ะ
Y เนี่ย
ค่ะ
นะครับส่วนส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัวตัว Y ของโรเบิร์ตโซโลนะครับ
ค่ะ
ที่ที่ผมได้นำเรียนทีนี้เนี่ยตัวตัวเนี้ยเขาเขาพูดไว้สมการเป็นเป็นสมการเทคนิคนิดหน่อยนะครับต้องขอประทานโทษคือว่าสมการเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องการใช้ทุนนะฮะตัว
ค่ะ
K นะฮะ
ค่ะ
Capital
ค่ะ
กับตัว L ตัว Labor นะครับตัวตัวแรงงานตอนนั้นเนี่ยคุยกันแค่ตัวนี้เท่านั้นเอง
ค่ะ อืมอืม
นะฮะ ตอนหลังเนี่ยพอพอมันมีการเปลี่ยนแปลงทางทางทางเทคโนโลยีเนี่ยนะครับโรเบิร์ตโซโลก็เอาตัว A มาใส่เป็นเทคโนโลยีนะครับ
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ก็เขาตายไปก่อนละ ตอนนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วเงินเนี่ยนะครับ
<chuckles> อืม
เงินเนี่ยตอนนี้มันเป็นมันเป็นอะไรเลยดีมันเปลี่ยนไปตาม generation แล้วนะฮะ
ใช่ใช่
แต่ก่อนเนี่ยมันมันช้ามากนะฮะกว่าจะลงทุนกว่าจะทำอะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อาใช่
แต่ตอนนี้เงินเป็นไอน์สไตน์แล้วนะครับ คือความเร็วเท่าแสง
ค่ะ
ทุกอย่างอยู่ในมือถือเราส่งไปความเร็วเท่าแสงเงินที่เปลี่ยนมือทันทีเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ อืม อืม
ตรงนี้เนี่ยเป็นเป็น generational money นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเข้าสู่อีกยุคละนะครับ
ค่ะ
และเอเปกเขาก็เขาก็ทราบดีเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่สองที่เขาอยากที่จะให้มีเห็นก็คือเรื่อง digitalization เรื่อง platform economy นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ออกมานะครับอันนี้นิวซีแลนด์จะเป็นตัวที่นำนะครับส่วนประเทศไทยเนี่ยตัวตัวตัวของเราเนี่ยก็ถูกคุยเรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ
บี ซี จี ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถูกต้องเลยถูกต้องเลยเพราะอีกหน่อยเนี่ยนอกจากตัว
อืม อืม
บี ซี จี เนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับตัว C นะฮะ competition
ค่ะค่ะ
ต้องเกี่ยวข้องกับตัว S ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นกับสมการของโรเบิร์ตโซโลเนี่ยก็จะมี K L A C S นะครับ
ค่ะอ๋อ
แต่ว่าตัวเขาไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงตัวนี้เพราะว่า
<chuckles> ค่ะ
เขานึกไม่ถึงว่าเงินมันจะความเร็วเท่าแสงแล้วตอนนี้
อืมอืมอืม
และก็ใน cashless society สามารถผลิตเงินได้เท่าไหร่ก็ได้ นะครับเหมือนอย่าง cryptocurrency เนี่ยทุกอย่างขึ้นกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
trust หมดขึ้นจากความไว้วางใจ
อืมอืมใช่
พอมันไม่มีความไว้วางใจมันก็พังหมด ไอ้ตรงนี้เนี่ยขณะนี้ยังยักแย่ยักยันกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
เอเปกจะทำยังไงให้ตัวเศรษฐกิจของเอเปกโดยส่วนรวมนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ให้ให้หลุดจากตรงนี้ก็มันก็เกี่ยวข้องกับ economy สามตัวที่ผมพูดไว้ นะ economy of scale นะฮะ
อืม
return to scale นะครับ economy of speed ก็คือเงินเงินความเร็วแสงและ economy of scope นะครับก็คือความหลากหลายนะฮะจะเป็น bio recycle หรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่นี่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยทั้งหมดครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อืม โอ้เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นจริงๆนะคะว่าทิศทางของเราเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยวางวางหลักๆเนี่ยวางไปถูกทิศทางแล้วล่ะแต่
ถูกทิศทางแล้วนะครับ
จะขับจะขับเคลื่อนยังไงใช่ไหมคะอืม
ถูกทิศทาง จะขับเคลื่อนใช่ฮะจะขับเคลื่อนนโยบายยังไงคือนโยบายเนี่ย
อ่า
เป็นนโยบายที่จะต้องขับเคลื่อนด้วยกันนะครับ
ค่ะใช่
นโยบายที่สำคัญที่ที่ผมอยากจะให้เห็นนอกจาก sustainability บี ซี จี แล้วเนี่ยคือนโยบายเรื่องการแข่งขัน
ค่ะ
เพราะว่ามันมันมีสิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือขณะนี้เนี่ยนะครับ
อ่า
เขาบอกว่ามันเป็นการสิ้นสิ้นสุดของการแข่งขันนะนะครับปลาใหญ่กินปลาเล็กหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับนะข้อที่หนึ่งนะฮะโดยเฉพาะยิ่งในประเทศไทยเนี่ยแหละ
อ่า ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไปดูประเทศไหนนะฮะแล้วแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากปลาใหญ่ปลาใหญ่กินกินปลาเล็กแล้วเนี่ยนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
กำลัง lay off มหาศาล ตอนนี้
อืม
ทั่วโลกนะฮะเมื่อวานนี้ฟิลิปก็ lay off ไป
อืม ใช่ค่ะใช่
หกพัน นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และตอนนี้ lay off กันหมดนะฮะของประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่เขาพยายามทำทำกับกับถ้าที่ผมคิดนะฮะคือนโยบายของของทางรัฐบาลภาครัฐและก็ภาคเอกชนคือพยายาม
อืม
keep employment ให้มากที่สุด นะครับ
ค่ะ
พยายามถึงแม้จะมีการ
ค่ะ
consolidate มีการควบรวมอะไรพวกนี้
อ่า
ก็พยายามไม่ให้เปลี่ยนนะฮะไม่คือรัฐบาลก็ต้องอัดเงินเข้าไป
อืม
การอัดเงินนี่ผมอย่างที่ผมเรียนแล้วมันเป็นดิจิทัลหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะใช่
รัฐบาลไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้อาจจะไม่ได้ยืมมาจริงๆก็ได้นะฮะ
อืมอืม ค่ะ
มันเป็นตัวเลขเข้าไปอยู่ในบัญชีหมด
ค่ะ อ่าอ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วตัวเลขในบัญชีเขาก็สามารถถอนออกมาได้ด้วย
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าแบงก์เนี่ยมีเงินเต็มกระเป๋าหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทางทางทางรัฐบาลเนี่ยก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
สิ่งสิ่งที่ที่เกิดขึ้นขณะนี้ ก็คือทำยังไงที่จะขับเคลื่อนตัวเนี้ยไปให้นานที่สุด
อืมอืม
หรือให้ให้ให้รอดไปให้นานที่สุดจนกระทั่งมีอัศวินม้าขาวตัวอื่นๆเนี่ยของตามสมการของ
ค่ะ อ๋อ
เค แอล นะครับ
ค่ะ
เข้ามาก็คือให้มีการแข่งขันให้มากที่สุด
อ่
ซึ่งซึ่งอันนี้สำคัญมากเพราะว่าตัวเล็กๆมันจะได้ฟื้น นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยพอมันมี mass layoff เนี่ยเจ๊งหมดนะฮะ
อืมใช่
ร้านอาหารอาหารนี่ไปไม่หมดไปเหลื่อ
ใช
กุ๊กตอนนี้หนีไปอยู่ต่างจังหวัดหมดแล้ว กลับมาอาหารไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนอย่างเดิมแล้ว
ค่ะ <chuckles> ใช่ไม่อร่อยเหมือนเดิมอืม
<laughs> ไม่อร่อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
นะฮะก็ต้องต้องไปทานต่างจังหวัดแหละ
<laughs> โอ้ไปไกลเชียวเออ
นะฮะเพราะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวตัวจักรสำคัญนะฮะให้กับเอ็ม
มันก็มีความเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกัน ค่ะ
เอส เอ็ม อี คือคือรัฐวิสาหกิจเล็กกลางใหญ่จิ๋ว
อ่า
ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ที่จะให้กลับคืนมานะครับ
อืม
โดยที่ยัง keep employment ให้ได้ ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ตัวตัว Y เนี่ยจะจะนานเท่าไหร่ก็ รัฐบาลก็ต้องผลิต <laughs> ตัวตัวเงินต่างตราสารหนี้หรืออะไรเงี้ยออกมาให้มากที่สุดนะครับ
อ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ครับ ทีนี้ผมมาพูดถึงเรื่อง sustainability นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คือคือ sustainability เนี่ยตัว บี ซี จี เนี่ยเราทำยังไงถึงจะให้มัน get real คือมันมันเป็นสิ่งที่คล้ายกับพูดแล้วดูว่าทำไม่ได้นะครับ
อืม ดูมันเหมือนเป็นรูปเป็นนามธรรม <chuckles>
เป็นนามธรรมใช่
ค่ะ
ซึ่งซึ่งขณะนี้เนี่ยทั้งทั้งโลกเนี่ยเขาก็เข้าใจอย่างนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ
และเขาก็มีมี article ออกมาเยอะเลยว่ามันเป็น green washing หรือเปล่า คือเป็นการฟอกเขียวหรือเปล่า
อ่าอ๋อ อืมยังไงคะ
นะครับ ฟอกเขียวนี่ก็มีเรื่อง bio fuel fuel ซึ่งเทคโนโลยียังไปไม่ถึงนะยังแพงมากโซล่าก็เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
wind ก็เหมือนกัน
อืมอืมอืมมันยังแพงอยู่ใช่
wind energy ก็เหมือนกันนะฮะ มันยังแพงมากยัง
ค่ะ
ตัวตัวเล็กๆยังเข้าตลาดไม่ได้เลย
ค่ะใช่
นะฮะ ตัวตลาดนี่ก็ยังถูกครอบครองโดยโดยโดยบริษัทยักษ์อยู่
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ อ่าซึ่งต้องเอาเข้าตลาดหุ้นอยู่ดีนะครับเพื่อที่จะลงทุน
อื มอืม
นะครับ ตัว C เนี่ย recycling เนี่ยก็จะเจอกับปัญหาว่า มีการ blame ไม่ใช่ blame บริษัทนะฮะว่าทำไม่ได้ blame blame ว่าผู้ที่กำจัดขยะเนี่ยทำไม่เป็น
อ๋อค่ะ
คุณไม่แยกขยะคุณคุณคุณเอาขยะไปผสมรวมกันหมดอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่สำเร็จนะสิใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ก็ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะส่วนตัว green เนี่ยที่เป็นการฟอกเขียวเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
มันมีมันมีหกตัวแต่ว่าผมคิดว่าเวลาคงไม่พอนะครับเพราะจะพูดเฉพาะบางตัวเท่านั้นก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นเขาตั้งเป้าหมายเอาไว้บริษัทตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเขาจะต้อง achieve ตัวนี้ให้ได้เนี่ยนะฮะอันนี้เนี่ยเขาทำไม่ได้นะฮะเพราะจากที่ผ่านเขาก็เปลี่ยนเป้า
ค่ะ อืม
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆคือมันไม่ไม่เป็นของจริงอะนะฮะ
อ๋อ ค่ะมันก็มันก็ไม่ยั่งยืนอืม
มันไม่เป็นของจริง มันไม่ยั่งยืนจริงนะครับตัวนี้ต้องรอนะครับแต่ว่าก็ก็ดีแล้วฮะที่ทางประเทศไทยนำเสนอเพราะว่ามันอยู่ในในใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Bangkok Goal ของเรา
ค่ะ
และก็อยู่ใน Bangkok Declaration ของเรานะครับซึ่งในผมในฐานะที่ที่ดำเนินการประชุมอันนี้ก็จะพยายามขับเคลื่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Bangkok Goal กับ Bangkok Declaration ต่อไปนะครับครับ
อื มอื มค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะเวลาหมดพอดีเลยค่ะขอบพระคุณมากๆสำหรับเวลาในวันนี้ค่ะครั้งหน้าขอรบกวนใหม่นะคะ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับที่ให้เกียรติครับครับ อ๋อยินดีครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ